ไม่มันเสียงดังอยู่ไปอลินมันเก่งนะ บอกอันอลินฆ่าก่อน
เล่นข้าก่อนเล่นเล่นข้า
เออ
เออเอาให้มันดูก่อน
ข้าก่อน ข้า
จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บให้แม่ดูหน่อย
ข้าก่อน
ฆ่าก่อน
ข้า ข้า
ฆ่าอ่ะ
ข้าก่อนเล่น เออ
อย่าให้มันอย่าให้มันทำไมฆ่าไม่สวย เออ เอาพูดมันอีกเสียงอยู่ไหน
เสียงอยู่ใส่เสียงอยู่ใส่
เอ๊ะเอ๊ะ
เออ
เสียง เสียงเลยเล่นเสียง
เสียงก่อน อาจารย์นอกกับผัวอาจารย์นอกดู
เอาช้างกับพ่อมา
อลินสองถุง
ได้แล้ว
เสียงเสียง
อลินสองถุง
เอ๊ะ
ฮะ
อลินสองถุงผลไม้
อุ้ย
หนูก็เอาเลยแพท
เอาผลไม้สองถุง
หนูก็เอาผลหนูก็เอาผลไม้เลยลูกสองถุง
มันแก้ว
มาในรถ
พี่ก็ขึ้นข้างบนให้น้องหมันน้องจะปีนขึ้นข้างบนบ่ไหม
รออยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวพี่ชาโลกขึ้นให้
หนูขึ้นไปเลยหนูขึ้นไปเลย หนูขึ้นไปเลยเออ เอาอะไรเอามันเกี่ยวกับข้าวโพดบ่
เอออะไรก็ได้มาเลย
ขึ้นไปเลยหนูขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเออ
ข้าวโพดก็ได้ลูก
เอ๊ะ
เมตตายายครอบครัวอลินได้นะครับ
เอากินมาหยิบมา
ฮะ
มาตรงนี้เดี๋ยวพี่รับ
ไอ้เหยาะอะไรได้เนี่ย น้ำดอกไม้น่ะ
ขึ้นได้ไหม
มาหาฉันแจ้งดู
โอ้แต่เหยาะสุดยอด
ได้ไหมเออได้แล้วเออเก่ง โอเคมันอีกเอามันแก้วด้วย
ไอ้สวยไอ้รถติด อืม
รู้จักมันแก้วไหม รู้จักไหมใช่หรือเปล่า เออ
ได้
ทำมาปีตัว
เอายังละ
ร้อย
ตัวปี
ทีมบ่
ปี
มา
ก็เคยควรมาตัว
เออปิดไว้อย่างนั้นแหละลงมาได้ไหมนี่มาเดี๋ยวมาลงตรงนี้ได้มา
นี่นะครับคุณแม่ฟ้ารุ่งนะครับผม
อาลินวะ เอาให้อาลินวะ
หนูเอาหนูไปป้อนอลินวะ
นู่นนู่น มันก้อนมันมันอยากทำงานแป๊บนึง
เอาป้ามางั้น
อ่าขอบคุณก่อนขอบคุณแม่ก่อน
ขอบคุณค่ะเจ๊
ขอบคุณค่ะเออ
ขอบคุณคุณแม่ฟ้ารุ่งนะครับผมเมตตาผลไม้สองถุงให้น้องอาลีนนะครับคุณแม่
เอ๊ะข้าก่อนไม่ได้อยากจากล่ะ
ขอบคุณ
เออ
ขอบคุณครั
ค่าก่อนขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าก่อน
บ
แต่ว่าคือยายแล้วเฮ้ย
อ่ะ
แกไปได้กันเนี่ยเฮ้ อาจารย์เนี่ยกินไอ้แพ็คไหนเรียกกันน่ะนะ
อ่ะป้อน
ข้าวโพดอะไรชอบกินข้าวโพด
เสียง
เออ มันแก้วก่อนสองลูกอ่ะเอาเลยอันใหญ่วะหนูเอาอันใหญ่วะเออ
เออ เออให้เป็นยาด้วย
เออมัน
เออมันกินได้อยู่
อลินเสียง
เคี้ยวอยู่
เมตตาน้องอารินได้นะครับ
ข้าก่อน
คารินค่ะ อลินค่ะก่อน
อันนี้เคี้ยวอยู่
เคี้ยวอยู่อาจารย์น้องนะ
มันถูกกันบ่
มันตกบ่
มันชอบตามมีแพทย์หมุดคุมตัวเลย
หรือมันกลัวมาเลย
เอาไปตัวจอเอออะไรนี่
เสียง
ที่เขาตุ้ตัวเขาตุ้ เขาตุ้ตก
ออเดอร์ให้น้องอารินได้เด้อคุณแม่
อันนี้ไม่ตกเนาะ
ไอตัวนางอีแพทไอเจ้า กามว่าอีแพทไอจี้ ลาอลินนึงออนไอหนึ่งนะแม่ถึงหลับ น่ะเป็นหนึ่งมาถึง ลาไอตัวหนึ่งลาเสียงนึงแม่ถึงหลับ ถึงหลับตัวอะไรที่เตียงหมอน บอกให้น้องด้วยหวะ
ไม่มันบอกเองเป็น
บอกเห็นไหมมันปอกมันกินยากปอกให้น้องด้วยเออ
เอาไม่ดู
เมตตาครอบครัวน้องอารินได้นะครับคุณแม่ เมตตายายไปฝากครอบครัวน้องอารินได้นะครับผม
เอ๊ะ
ออเดอร์ได้นะครับคุณแม่
เสียง เสียงก่อน
เราทิ้งตรงขวางให้แล้วเนาะ
เสียง
ออเดอร์ได้นะครับคุณแม่ครับ
โอ้มันเยอะอยู่ไหมเดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวเพิ่ง
เมตตาให้น้องอารินนะครับผมได้นะครับ ออเดอร์ให้น้องอารินได้เด้อคุณแม่
อันนี้เนี่ยอ่ะ
ครับผม
อ่ะแพทอ่ะ
บวกเป็นยี่ห้าบวก ยี่ห้าบวกสิบแปด ขอบคุณครับ
อะไร
เมื่อกี้ไง เอ็ม ดี เงินมาสิบห้า
เสียง
ออเดอร์ให้น้องอารินได้เด้อคุณแม่เมตตายาได้นะครับ เพิ่มเติมให้น้องอารินได้นะครับคุณแม่ครับ
มาดามปิ้งให้ช่วงเช้าด้วยไงสิบเก้า
เสียง เสียงก่อน เสียง
บวกยี่ห้าเกินแล้วอันนี้
เสียง
ลายมาโอ
เมตตาเด็กน้อยเลี้ยงช้างได้นะครั
ดูได้ลองรอให้ มาโอโอเดินมาดูกัน
บคุณแม่
เอ้ยแต่อะไร ว้าผมเสียอะไรนะ
สีสีทอง
มีตองบอก
ออเดอร์ให้น้องอารินได้นะครั
เสียง
บคุณแม่
เสียงก่อนลิน
เมตตาเพิ่มเติมให้น้องอารินได้นะครับ
ถุงสีอะไร
ออเดอร์ให้น้องอลินได้นะครับคุณแม่ครับ เมตตาได้นะครับผมคุณแม่
เสียง
ให้มันกินก่อนฮะ
ออเดอร์ได้เด้อคุณแม่ครับ อ่า ออเดอร์ให้น้องอลินได้นะครั บ
ฮะ
แล้ว
เมตตาได้นะครั
อีกเหรอเอาให้เอาให้หมดดิเอามันแก้วไว้
บ
แกะก่อนแกะก่อนแกะก่อน มา
เดี๋ยวก่อน
เมตตาให้น้องอลินได้นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านเด้อผู้ใหญ่บ้านอย่าหลับ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยอบตสารวัตรอย่าขี่จักรยานเล่นหลายเด้อ เอาไฟไปติดแน่ห้ามลอยอังคารเลาะน้ำมูล
เปีย
พากันไปกินปลาแล้วบ่เบิ่งหยังเลย เนาะ
เราไปเปียจนถึงมาตายโอ้โห
เออ
เมตตาให้น้องอรินเพิ่มเติมได้นะครับ
มันอยากโอ้
เออครับผมคุณแม่ฟ้ารุ่งนะครับผมเมตตาผลไม้ สองถุงนะครับ
เป็นไอ้จุนเนาะไอ้กินบ่
เตนะโคไปเตนะภูมิใจน้องเออภูมิใจน้อง
ออเดอร์ยาให้น้องอรินได้นะครับ เอาไปป้อนเมนยาได้ไหม
มันก็ชุดภูมิใจ
เข้าได้ไหมนะโยนเอาเด้อ
ต้องโยน
ใครเป็นยาถือไปเลยลูกถือไปเลยไม่ต้องโยนโยนไปเลย
เก็บไว้ให้เบญญากินด้วยก็ได้
ถือไปส้นถุงนั่นแหละ
ไม่ต้อง ดู
แต่กดก็รอเอ้ยบางทีเราทิ้งว่าเออ
เมตตาได้นะครั
อาภูมิใจ
บคุณแม่ออเดอร์ให้น้องอรินได้นะครับ
ภูมิใจ ยามอะไรบ้างนะ
เมตตาได้เด้อคุณแม่ครับ
นี่นี่ไม่ให้น้องอีก มันเกี่ยวไม่ให้บุญญาอีกเหรอ เอาอินกิน